ไปหาหลอกมันเนี่ย
ไม่เคยหลอกก็มันอ่าน
อ่ะ
<laughs>
ฟอร์ด v เฟอรารี่
กูเพิ่งดูจบเมื่อวันศุกร์ มาดูกับกู
มาแนะนำหน่อยพิมพ์ไปดิ
มา ดู
มา spoil ให้กูฟังหน่อย
กู กูยังไม่เคยดู ยังไม่เคยดู อืมยังไง โอ้พิมพ์ใหญ่โอ้ย อืม เดี๋ยว spoil
กูเปลี่ยนเองนั่นแหละมามา
เป็นปวดต้มปวดต้มปวดต้ม
ดูกัน มามามา นี่
กูไม่คิดเลย
ห้ามคิดห้ามคิด
ได้กูจะไม่ขำเลยอะ
กูต้องเปิดหน้ามึงเทียบด้วยภูมิมึงเอาหน้ามึงมาดูเลย
กูต้องเปิดกล้องใช่ไหม
แล้วแต่มึงอ่ะ นี่คุณมาวิน
แม่นวลแม่นวลแม่นวลอยู่บ้านไหม
อยู่จ้า พี่รับมีธุระอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
แม่นวลฉันเอาของฝากมาให้จ้า เฮ้ย นั่นไม่รับนี่หว่า
เอ็งมาทำอะไรที่นี่วะ
โอ้ย
ข้าก็มาหาแม่นวลสิวะกูเอาของมาให้เหมือนกันเว้ย
โอ้ย
โอ้โอเค
กูก็ชอบแม่นวลเหมือน กันหรือใช่กูก็ชอบแม่นวลเหมือนกันเว้ย
no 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 no
พูดอะไรของวะ
ยืย
พวกพี่กันมาทำอะไรกันอะ
อ๋อทักทายกันเฉยๆจ้ะ
เออ
มียุงบินมาฉันเลยตบให้จ้ะแต่ตบแรงไปหน่อย ใช่จ้ะแม่นวลฉันเจ็บปากมาเลยช่วยทำแผลให้หน่อยสิ
ดูมันยิ้ม
อ๋อ ได้จ้ะ งั้นพี่ไปรอฉันอยู่บนบ้านนะจ๊ะ
ฟอร์ดวีเฟอรารี่
เดี๋ยวฉันหาของให้ พี่พญาภักดีมาหาฉันมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ฉันมีของมาให้จ้าและมีเรื่องมาบอกด้วย
งั้นพี่ตามฉันมาเลยจ้ะ
เออ
อืม เดินเข้าบ้าน
อืมถ้าเดิน เฮีย
รอเลย
แม่นวลมาแล้วเหรอฉันกำลังจะลงไปตามเลย
ยิ้มทำไมวะ
พวกพี่มีอะไรจะคุยกับฉันหรือเปล่าจ๊ะ
ฉันขอคุยเรื่องที่ฉันชอบแม่นวลกันทั้งสอง
ยิ้มสถานการณ์เลย
พี่กันละพี
แม่นวลพอจะรู้ไหมว่าพวกฉันทั้งสองชอบแม่นวลแล้วแม่นวลจะเลือกใครเหรอ
ปากชมพูอ่ะ
แล้วฉันก็ชอบทั้งสองนั่นเลยจ้ะ แต่พี่ล้ำดูแลฉันดีกว่า ฉันเลือกพี่ล้ำจ้ะ
น้ำลายใหญ่น้ำลายไหล
ถ้าแม่เลือกแล้วแม่
น้ำลายใหญ่
โอ้
มาเสียใจทีหลังแล้วกัน
จากนี้
กาลครั้งหนึ่งห้
โอ
ฉันเลือกพี่ล้ำจ้ะ
นังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่า
แต่พี่ล้ำดูแลฉันดีกว่า
ฉัน
โอ้ย
บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ
โอ้ โอ้พระเจ้าโอ้
เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะรักเสมอ
ร้องไห้แล้วโอเคกูไม่คิดละ
พี่ภูมิ
มอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉัน
โอ้ ยนวลเด้
อ้วน
ต้องการ
เนี่ย
คนขับ
ยังกับอยู่เม็กซิโกเฮีย
เม็กซิเออ
นี่รีเวิร์ส 3 ปีผ่านไป
พี่ล้ำฉันมีข่าวดีมาบอกฉันท้อง
จริงเหรอนี่พี่จะได้เป็นพ่อคนแล้วใช่ไหม
โอ้โอ้ชิต no no no
ทั้งคู่ได้ใช้ชีวิตแบบมีความสุขไปเรื่อยๆ จนกระทั่งนายล้ำได้ไปพบเจอกับแม่แก้ว ด้วยนิสัยเดิมๆของนายล้ำ แม่แก้วจึงตกหลุมพราง แต่หารู้ไม่ว่านายล้ำนั้นมีครอบครัวอยู่แล้ว
โอ้ย
พี่ล้ำไปไหนมาถึงกลับบ้านช้าแบบนี้
โกรธไงโกรธโกรธ
ไม่ต้องรู้หรอกนวล พี่จะไปไหนก็เรื่องของพี่
จ้ะพี่ล้ำ
กูดกูด เม็กซิโกอีกแล้ว
Breaking Bad say my name อีเตอร์เอ็ก
ตัวเองเสื้อหลัง
เอ้าพี่ล้ำพี่ล้ำมาทำอะไรตรงนี้จ๊ะ
อ๋อพอดีช่วงนี้พี่เครียดอะเลยมากินนิดหน่อย
แม่ภูมิ
กินนิดหน่อย
แม่ผม
พี่ล้ำมาคนเดียวเหรอจ๊ะ
อืมใช่พี่มาคนเดียว
ฉันว่าพี่ล้ำกลับไม่ไหว
ขนาดนั้นเลย ขนาดนั้นเลย
เดี๋ยวฉันไปส่งก็ได้นะจ๊ะ
อ๋อ ได้จ้ะขอบคุณมากนะแม่แก้ว
ไอ้กรอบ
พี่ล้ำทำไมสภาพพี่ล้ำเป็นอย่างนี้ แล้วพี่ล้ำพาใครมาบ้าน
ฉันก็พาพี่ล้ำกลับบ้านนะสิ ฉันไม่คิดว่าจะมีผู้หญิงเขาแก่อยู่บ้านด้วย
มันยิ้มทุกเรื่องเลย
ฉันก็พาพี่ล้ำกลับบ้านนะสิ ฉันไม่คิดว่าจะมีผู้หญิง
What the hell
ว้าวชีส
โอ้ shit here we go again
เขาแก่อยู่บ้านด้วย
นี่แกว่าฉันเหรอ
พี่ล้ำจ๊ะ
แกว่าฉันเหรอ
พี่ล้ำดีขึ้นบ้างหรือยัง
โอ้
พี่ดีขึ้นแล้วแหละแม่แก้วกลับบ้านก่อนได้เลยนะ
เออมันอาจจะเป็นด้านมืดไอ้ข้างนะ
เออ
เรามีเรื่องต้องคุยกัน
เอ้ย
มันอาจจะไม่
พี่ไม่มีอะไร
เสื้อฟ้าข้างหลังอะ
นะ
ชาวบ้านไงชาวบ้าน
น้อยเชื่อบ้าน
เรามีเรื่องต้องคุยกัน
ที่เล่าไง
พี่ไม่มีอะไรจะต้องคุยกับนวล
นี่พี่
เออมันอาจจะเป็นด้านมืดไอ้ฝั่งอาจจะเป็นอย่างนี้ก็เลย
ถึงพานางแพทย์สยาม
จริง
อนาคตมัน
บ้าน
อนาคต
พี่ไม่รู้เหรอว่ามันเกาะพี่กิน
เอาด้านมืด
ทำไมแม่นวลใจแคบแบบนี้เกาะพี่กินแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับเธอ
เออ
ทำไมพี่ถึงกล้าพูดอย่างนี้
เออ
ทั้งๆที่เรากำลังจะมีลูกด้วยกัน
ไม่สน
ฉันไม่น่าเลือกพี่มาตั้งแต่แรกเลย
ไม่สนไม่สนไม่สน
เฮ้ย มันจะเกินมาแล้วนะนวล
ตีเพื่อน
ถ้าพี่รับไม่ได้ พี่ก็นำนางแพทย์
เฮ้ยมันจะเกินมาแล้วนะนวล
ทำไมอะ
ยิ้มอ่ะ
โชว์ฟันเหลือง
ถ้าพี่รับไม่ได้
ไอ้สาว
พี่ก็นำนางแพทย์สยามออกไป
ไป
ไป
ปะปะ
พอพูดจบนั้นนายล้ำก็ได้พาแม่แก้วเดินออกไป3 วันถัดมา
ตำรวจมาวิน
มีคนอยู่บ้านไหมจ๊ะ
วินโพลิส
อยู่จ้า
ตามระเบียบพักเลย
นายตำรวจมีธุระอะไรจ๊ะ
ตามระเบียบ
ตามระเบียบพัก
เดี๋ยวตำรวจมาวิน
อยู่จ้านายตำรวจมีธุระอะไรจ๊ะ
เรามีหมายสั่งจับกุมตัวนายล้ำข้อหาค้ายาเสพติดทุจริตจ้ะ
ตามระเบียบพรรค
พี่ล้ำไม่ได้อยู่ที่นี่จ้ะ ขอบคุณจ้ะ
หลังจากนั้นตำรวจได้ออกตามหานายล้ำไปจนทั่ว
ใส่แมสด้วย
แต่ก็ไม่เจอ พอผ่านไปได้3 วัน ได้มีชาวบ้านที่พบเห็นนายล้ำอยู่แถวโรงเหล้าพอตำรวจทราบจึงออกตามหานายล้ำณจุดที่ชาวบ้านบอก และได้พบกับนายล้ำ
ย้าย
พี่กูเลยว่ะ
นั่นมันในล้ำนี่
มาวิน นี่
นี่ไง
แป๊บนึงน้ำหลับตายิง
อิมบอทอี
เนี่ยมันหลับตายิง
ไอ้ตอนยิง
มันหลับตายิงเนี่ย
อิมบอท ดูดูดู เอื้อ เอื้อ
อย่านะเว้ยปล่อยกู ปล่อย
ปล่อยกู
ทำไมพี่ล้ำถึงทำกับฉันอย่างนี้ ทิ้งลูกทิ้งเมียไปหานางเพชรสยา ทั้งค้ายา ติดคุก
อยู่ข้างหลังกันนะ
แล้วฉันจะรู้จะอยู่อย่างไร โอ๊ย
โอ้ย
หิน
โอ้ย
10 ปีผ่านไป
โอ้ฉากกูอีกแล้ว I am your father
ที่พ่อเรามาแกรับได้ไหม
ไอเนี่ย Star Wars
ถึงพ่อจะไม่ใช่พ่อแม่ของหนูหนูก็
โอบิวันไงโอบิวัน
มา
สัญญาว่าหนูจะเป็นเด็ก
โอบิวันเนี่ย
ไม่ต้องห่วงหนูนะจ๊ะ
ดีแล้ว พ่อก็เห็นเองเป็นเหมือนลูกแท้ๆที่แม่นวลทิ้งไว้ให้
เออดีแล้ว
เจนโนบี้
ถ้าไอ้ล้ำไม่หลงผิด ครอบครัวเองก็ไม่เป็นอย่างนี้หรอก
เพื่อหวังรวยทางลัด แถมยังเสเพเรื่องผู้หญิงไปเรื่อย ท้ายที่สุดนายล้ำก็โดนกรรมของตนเองตามทัน
กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน
ดู end credit
บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างในได้กล่าวว่า
กับกูเขียนสองอันวะ
ข้าพเจ้าจะรักเสมอ มอบความรัก
ธนวิทย์กับไอ้ค
ไอ้ค
ำไอ้คำไม่มีบทนอกจากดูดยา
แต่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ
มีเบื้องหลัง
ำเบื้องหลังโคตรอ้วนนะนี่ กำลังอ้วนตับเลย
เออ
เออ
ฉันเอาของฝากมาให้จ้า เฮ้ย ไอ้ล่ำนี่หว่า
ไอ้ล่ำ
ไอ้ล่ำ
เรียบร้อยครับยาพักดีเปลี่ยนเสื้อครับ โอ้
โคตรเชี่ยเลย
น้องภูมิน้องภูมิ ยิ้มด้วยยิ้มทำไม
อกกำลังขึ้นเลยเนี่ย
เออ
ฉันก็พาพี่ล้ำกลับบ้านนะสิ ฉันไม่คิดว่าจะมีผู้หญิงท้องแก่อยู่บ้าน
Oh my god.
เออ
Hell no.
Mission failed. We'll get them next time.
ติดเหล้าติดเหล้า
ตายอืดทั้ง
ไอ้กูถ่ายไอ้ถ่ายแล้วถ่ายผมไปเลย
นี่ครับนี่คือตายหงครับผมไม่รู้เขาจะเฮี้ยนแค่ไหนครับ
จริงนะเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายรูปไว้เลย
ไอ้ฟัง ได้
เอ๊ะตอนนี้ขากูเปียกใช่ไหม
ขากูเปียก
แต่ว่าครึ่งหลังกูก็สบายแล้วกูใส่ชุดขี้เมา ครึ่งหลัง
ขี้เมา
ไอ้เหี้ยมึงเมาจริงด้วย
กูเป็นเหี้ยอะไรกูไอวะไอ้สัตว์
มึงแดกกระดาษไง
แดกกระดาษ
เท้าล่าสุดเทพพันแล้วหนึ่ง
นี่ก็ดีแล้ว
นี่นะคะพระเอกเรื่อง
เรื่องอะไรวะ
เดี๋ยวประหยัดครับ
อะไรนะ
รองเท้าพ่อครับ
One, two, buckle my shoe. Three, four, buckle some more. Five, six, Nike kicks.
แน่นอนนะคะ
I believe I can fly.
เอเบอรี่ไอเฮฟจบแล้ว
คือฟังนี่นั่งขี้
เหี้ย
เออ กูยังถ่ายฉากแรกอยู่เลย
คิดเลยคิน
คิดมากควีนมากเลยนอนไม่หลับเลย
สุดๆอะเต็มที่แล้ว